มากี้เห็นเพื่อนเหรอ หาเนี่ยฮะ ไม่ตายแล้ว โอ้ย มันตายแต่ ไม่ตายไหนบอกพูดแล้ว
อันเดี๋ยวซื้อเด็กแบบหูเลยพูดเหรอได้พูดเหรอ น้อง
พ่อแหละ
น้องห้องเฟิร์นทำแม่กับลูก น้องห้องเฟิร์นทำแม่กับได้พูดเนี่ยแม่นเหรอ
แม่นวะ
แม่นเหรอ
แม่นวะ
ใจกะไหนน่ะ
ไปเข้าใกล้เด้อละออน
ออนมานี่
ระวังนะ เดี๋ยวไฟมันลงนะ
ลูกอยู่ในพุ่น ในพุ่น ระวังไฟนะ
ไปพอกับปล่อยโคมอยู่นั่นเนี่ย หันละอยู่นั่นเนี่ย
อันนี้ว่าวเด็ก
โคม โคมไฟ
โอ้
คลิป
แข่งนะ ไปบ่เนี่ย
เด็กๆเด็กๆออกมาเด็กๆออกมา
ระวังได้ระวังนะ
ออกมา
อยู่ใกล้แต่ได้อะ
มาได้ดู
เออ ฮะ
มึงหาตะมดกันนะลูกมา
เออ
ทาง ผมลุย
เออมัน